ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์ทั้งหลายนะภาคมืดภาคมารจอมขมังเวททั้งหลาย นะในทุกแว่นแคว้นดินแดนนะน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่การโปรดสัตว์
แด่การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยปิดกั้นปิดบัง
ได้เคยปิดกั้นปิดบัง
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว
ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว
ความคลี่คลายสว่างไสว
ความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ต่อบุคคลอื่น
ต่อบุคคลอื่น
ด้วยการใช้อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดช
ด้วยการใช้อิทธิฤทธิฤทธิเดช
พลังอภิญญา
พลังอภิญญา
ตบะฌานญาณ
ตบะฌานญาณ
เวทมนต์คาถา
เวทมนต์คาถา
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
ในการแทรกซ้อนแทรกแซง
ในการแทรกซ้อนแทรกแซง
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
ให้ผู้อื่นไขว้เขว
ให้ผู้อื่นไขว้เขว
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากพระสัจธรรม
กรรมที่ก่อให้เกิดการแตกสามัคคี
กรรมที่ก่อให้เกิดการแตกสามัคคี
ความบาดหมางขัดแย้ง
ความบาดหมางขัดแย้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ผิดใจไม่ลงรอยกัน
ผิดใจไม่ลงรอยกัน
ความเคลือบแคลงระแวงสงสัย
ความเคลือบแคลงระแวงสงสัย
ความปฏิเสธปฏิฆะ
ความปฏิเสธปฏิฆะ
หรือตัดรอนบั่นทอน
หรือตัดรอนบั่นทอน
การใช้บริวาร
การใช้บริวาร
ไปทำร้ายทำลาย
ไปทำร้ายทำ ลาย
หรือขัดขวาง
หรือขัดขวาง
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อการเป็นอานุภาพร่วมกัน
ต่อการเป็นอานุภาพร่วมกัน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ต่อหมู่เหล่าหมู่คณะ
ต่อหมู่เหล่าหมู่คณะ
ของผู้โปรดสัตว์
ของผู้โปรดสัตว์
หรือหมู่เหล่าอื่นทั้งหลาย
หรือหมู่เหล่าอื่นทั้งหลาย
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
กรรมที่เคยถ่ายทอดธรรม
กรรมที่เคยถ่ายทอดธรรม
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
เคยครูพักลักจำ
เคยครูพักลักจำจากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์
ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์
เป็นเจ้าสำนัก
เป็นเจ้าสำนัก
เจ้าลัทธิ
เจ้าลัทธิ
เจ้านิกาย
เจ้านิกาย
ตั้งตนเป็นศาสดา
ตั้งตนเป็นศาสดา
ด้วยความอหังการ
ด้วยความอหังการ
บิดเบือนเนื้อหา
บิดเบือนเนื้อหา
ตัดต่อแต่งเติม
ตัดต่อแต่งเติม
คำสอนขององค์คำสอนของตนเอง
คำสอนของตนเอง
ลงในพระสัจธรรม
ลงในพระสัจธรรม
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
กรรมที่เคยล่าสาวก
กรรมที่เคยล่าสาวก
ล่าบริวาร
ล่าบริวาร
เคยบังคับยัดเยียด
เคยบังคับยัดเยียด
พร่ำสอนผู้อื่น
พร่ำสอนผู้อื่น
เพื่อสนองความต้องการของตน
เพื่อสนองความต้องการของตน
หรือใช้เล่ห์เพทุบาย
หรือใช้เล่ห์เพทุบาย
ใช้ตัณหาของผู้คน
ใช้ตัณหาของผู้คน
มาหลอกล่อให้ผู้อื่น
มาหลอกล่อให้ผู้อื่น
ต้องวกวนสารวนในธรรม
ต้องวกวนสารวนในธรรม
เพื่อความหลงศรัทธา
เพื่อความหลงศรัทธา
หลงงมงาย
หลงงมงาย
หลงยึดติดในตน
หลงยึดติดในตน
เพื่อเพื่อลาภสักการะ
เพื่อลาภสักการะ
หรือล่อลวงให้เข้าใจผิด
หรือล่อลวงให้เข้าใจผิด
ทำให้ไขว้เขว
ทำให้ไขว้เขว
จนปฏิเสธปฏิฆะ
จนปฏิเสธปฏิฆะ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
หรือผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย
หรือผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ต่อหมู่คณะ
ต่อหมู่คณะ
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยความคาดหวังตั้งเอา
ด้วยความคาดหวังตั้งเอา
ด้วยเลสไนแอบแฝง
ด้วยเลสไนแอบแฝง
ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์
ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์
มุ่งทำร้ายทำลาย
มุ่งทำร้ายทำลาย
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
ปล่อยข่าวลือข่าวลวง
ปล่อยข่าวลือข่าวลวง
ยุแยงตะแคงรั่ว
ยุแยงตะแคงรั่ว
แทรกซ้อนแทรกแซง
แทรกซ้อนแทรกแซง
สร้างความปั่นป่วน
สร้างความปั่นป่วน
การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น
การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น
การกดขี่
การกดขี่
การเอาชนะค้าคาน
การเอาชนะคะคาน
การหาผลประโยชน์
การหาผลประโยชน์
การมุ่งทำร้ายทำลาย
การมุ่งทำร้ายทำลาย
ต่อหมู่คณะ
ต่อหมู่คณะ
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
กรรมที่ยังวนเวียน
กรรมที่ยังวนเวียน
อยู่กับอนุสัยทั้งหลาย
อยู่กับอนุสัยทั้ หลาย
วนเวียนในจริตราคะ
วนเวียนในจริตราคะ
ในความเคยชินเดิมๆในทิฏฐิทัศนะเดิม
ในความเคยชินเดิมๆ ในทิฏฐิทัศนะเดิมๆในการจมแช่
ๆในการจมแช่ ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในโลกียวิสัย
ในโลกียวิสัย
ในธรรมารมณ์
ในธรรมารมณ์
ในความคิดความเชื่อ
ในความคิดความเชื่อ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ
คติอคติ
คติอคติ
ในปัญญา
ในปัญญา
ในความห่วงหวง
ในความห่วงหวง
ความเสียดาย
ความเสียดาย
ความปรารถนาดี
ความปรารถนาดี
ความสงสาร
ความสงสาร
ความเห็นใจ
ความเห็นใจ
ยังหมกมุ่นในการเป็นการอยู่
ยังหมกมุ่นในการเป็นการอยู่
ในการดำรงชีพ
ในการดำรงชีพ
ในเงื่อนไขข้อจำกัด
ในเงื่อนไขข้อจำกัด
ในพันธสัญญา
ในพันธสัญญา
ข้อผูกมัดผูกพัน
ข้อผูกมัดผูกพัน
ในความติดเนื้อต้องใจ
ในความติดเนื้อต้องใจ
ในโลกียสุขทั้งหลาย
ในโลกียสุขทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่ยังคงทำให้เนิ่นช้า
ที่ยังคงทำให้เนิ่นช้า
ยังลังเล
ยังลันเล
ยังหวั่นไหว
ยังหวั่นไหว
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ทำให้ไม่สมุจเฉทเด็ดขาด
ทำให้ไม่สมุจเฉทเด็ดขาด
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการโปรดสัตว์
ต่อการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งต่อตนเอง
ทั้งต่อตนเอง
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อลูกหลานบริวาร
หรือต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
หรือต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ในนิพพาน
ในนิพพาน
ในองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ในองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ในลาภยศสรรเสริญ
ในลาภยศสรรเสริญ
ในทรัพย์สมบัติ
ในทรัพย์สมบัติ
ในความอยากดีทั้งหลาย
ในความอยากดีทั้งหลาย
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ในทิฏฐิมานะ
ในทิฏฐิมานะ
ในความอหังการ
ในความอหังการ
ในความมีความเป็น
ในความมีความเป็น
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
คติอคติ
คติอคติ
อุดมการณ์
อุดมการณ์
ในสรรพสิ่ง
ในสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ในความห่วงหวง
ในความห่วงห่วง
ความกังวล
ความกังวล
ความปรารถนาดี
ความปรารถนาดี
เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจ
เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจ
ที่ยังเป็นความคับแค้นทั้งหลาย
ที่ยังเป็นความคับแค้นทั้งหลาย
ความพยาบาทอาฆาต
ความพยาบาทอาฆาต
ความผูกใจเจ็บทั้งหลาย
ความผูกใจเจ็บทั้งหล
พันธสัญญา
พันธสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสัตย์สาบานทั้งหลาย
คำสัตย์สาบานทั้งหลาย
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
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 ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยอธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
การโปรดสัตว์
การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนได้ทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหส
อโหส
ิ อโหส
ิ อโหส
ิ อโหสิ
ิ อโหสิ
โส โสโส